สนับสนุนโดย น้ำดื่มคอป น้ำดื่มธรรมชาติ บริษัท ทอมมอส จำกัด
สวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง Channel ครับผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆกลับมาจะเจอกันในช่วงของวันหยุดวันเสาร์นะครับเป็นวันเสาร์ที่ 23 วันปิยมหาราชนะครับ วันของพ่อเราอีกคนหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุด นะครับอีกวันหนึ่งก็คือเป็นวันพ่อนะครับวันเสียชีวิตวันสวรรคตของ สมเด็จพระปิยมหาราชที่เรารำลึกนึกถึงอยู่เสมอนะครับไม่เคยลืมนะครับวันนี้มาถึงในช่วงของวันเสาร์ก็อยากคุยกันสบายๆกับริมทาง Channel ครับนะครับก็บางคนก็เตรียมตัวแล้วนะครับในการที่จะเดินทางท่องเที่ยวกันหลังจากที่ปลดล็อกนะฮะหลายอย่างก็เริ่มจะเข้าสู่สภาวะปกตินะครับก็แต่ก็ยังไงก็การจะตกนะครับช่วยกันดูแลนิดหนึ่งแล้วกันนะครับดูแลคนใกล้ตัวลองสอบถามดูว่าอะไรยังไงไปไหนมานะครับแล้วก็ พยายามใส่แมสใส่หน้ากากมีแอลกอฮอล์ติดให้ทั่วทั้งบ้านก็ดีนะครับ ออกจากห้องน้ำก็ล้างมือล้างไม้นะครับวันนี้เรื่องราวของ นะครับภาพข่าวสรุปประเด็นข่าวนี่ก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับหลังจากที่ผมได้เล่าไปเมื่อวานนะครับก็คือเรื่องของการไปดูพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวที่เขาบอกว่าเขาจะประกาศเปิดเป็นพื้นที่ที่รองรับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง นะครับไปดูแล้วก็สลดหดหู่นะครับที่พัทยานะครับแถบเลียบชายฝั่งตอนนี้ บรรยากาศโดยทั่วไปสวยนะครับมีการพัฒนาพื้นที่นะครับริมชายฝั่ง ทะเลเนี่ยสวยเลยนะฮะก็ใช้งบประมาณไปอีก 200-300 ล้านเนี่ยนะครับปลูกต้นไม้ตัดต้นไม้เก่านะครับตัดกันเหี้ยนเหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่ต้นไม้ใหม่มาแต่ตอนนี้ต้นไม้ใหม่ก็เขียวขจีมีฝนซะเข้ามาก็เลยทำให้บรรยากาศดูดีนะครับก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวพัทยาทุกคนปีนี้เนี่ยหนักหนาสาหัสเวลาน้ำท่วมหนักๆมาก็น้ำท่วมก็ท่วมมาเลยนะครับจากเขาตะโลไล่ท่วมเข้าเมืองเลยนะครับพื้นที่แหล่งรับน้ำก็ยังคงเป็นแหล่งรับน้ำชั้นดีนะครับต่อไปเพราะว่าเวลาน้ำทะเลมันหนุนนะครับน้ำที่ไหลมาจากเขาปะทะกันตรงกลางมันก็เป็นแหล่งรับน้ำเพราะฉะนั้นก็ เข้าใจครับนะครับสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยโอ้โหบางคนนั่งน้ำตาตกนะครับเปิดธุรกิจไม่ได้แล้วครับที่ Walking Street เนี่ยเท่าที่เราคุยกับผู้ประกอบการหรือว่าคนที่สัมผัสบรรยากาศแถวนั้นบ่อยๆคนมีธุรกิจอยู่ตรงนั้นบ่อยๆเนี่ยเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เอาแล้วไม่ลงทุนแล้วพอ เพราะว่าอัตราค่าเช่าด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องของสถานการณ์โคโรนาไวรัสด้วยนะครับหลายอย่าง ทำให้เขาเนี่ยปิดยุบทิ้งหรือถอน กันทั้งหมด เขาเรียกว่าไม่มีสักร้านเดียวที่เปิด นะครับการเปิดรับท่องเที่ยวที่กำลังจะบอกว่าเปิดรับท่องเที่ยวนี่ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะมาเที่ยวอะไร นะครับนอกเหนือจากมาทานอาหารมากินซีฟู้ดกันนะครับนอกนั้นไม่มีแล้วนะครับไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ดึงดูดและน่าสนใจเลยนะครับตอนนี้โดยเฉพาะชาวต่างชาตินี่ไม่รู้จะมาเที่ยวอะไรเหมือนกันผับบาร์อะไรต่างๆปิดกันหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ นั่นก็เป็นเหตุปัจจัยนะครับที่เราเองเนี่ยเรามีตรงๆเลยนะครับไม่ต้องอ้อมมีรัฐบาล นะครับมีผู้บริหารนะครับ ผู้บริหารเมืองพัทยาที่ผ่านมาก็คือแต่งตั้งจากคสช.นะฮะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับปล่อยให้มันเละเทะตุ้มเป๊ะกันไปอย่างนั้นนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยภาครัฐเองก็ยังไม่ได้ใส่ใจ ใส่กระเป๋าเงินเยียวยาให้กับผู้ประกอบการแม้แต่นิดเดียว นะครับกำลังเซกำลังรวนกันอยู่เนี่ยปรากฏว่าน้ำมาอีก สภาวะน้ำท่วม นะครับน้ำท่วมบ้านกันนะครับมิดหลังคา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงความมั่นคงนะครับ พัฒนาความมั่นคงนะครับของมนุษย์เงียบเป็นเป่าสางกระทรวงมหาดไทยเมื่อก่อนเคยเป็นหัวใจของชาวบ้านกระทรวงมหาดไทยนี่ได้เห็นหน้าก่อนเลย นะครับเวลามีปัญหาชาวบ้านเนี่ยจะเห็นหน้ากระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะผู้ว่าราชการจังหวัด ไม่มีหน้าข่าวเล่นเลยตอนนี้ไม่เอาไม่ลงไม่ช่วย นะครับหน่วยงานเกี่ยวกับการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินก็จะเป็นเพียงแค่กลุ่มอาสามูลนิธิเท่านั้นเองนะครับโดยประชาชนเพื่อประชาชนของจริงช่วยเหลือกันอยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็สภาพของ นะครับเลือกสวนไร่นาที่เกี่ยวข้อง จริงๆมัน ภาครัฐเองเนี่ยคงจะมองภาพใหญ่นะครับว่าอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนายจุรินทร์เนี่ยก็คงจะลงพื้นที่ไปสำรวจดูซินะครับจะช่วยเหลือชาวไร่ชาวนากันยังไงสนับสนุนกันยังไงจะรื้อฟื้น นะครับสวน มะม่วงสวนต้นไม้ข้าว อะไรอะโวคาโดแหมกำลังจะได้ผลผลิตไปหมดเลยนะครับอะไรต่างๆนานาอย่างนี้นะครับพังกระเนระนาด ภาครัฐไม่ได้ให้การช่วยเหลืออะไรใดๆเลยนะครับแล้วก็ไม่มีนโยบายด้วยไม่มีแผนการช่วยเหลือใดๆด้วย วันนี้เรากำลังรอที่กรุงเทพเป็นกำลังรอรับน้ำก้อนใหญ่มวลมหาศาลมาจากทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนนี้ไหลมาแล้วนะครับผ่านนครสวรรค์เข้าอ่างทองเข้าไอ้นี่แล้วเต็มพื้นที่แล้วน้ำปริ่มระดับที่เขาทำกันขันกั้นน้ำแล้วตอนนี้บางส่วนก็เข้ามาที่กรุงเทพมหานครเริ่มเก็บของกันแล้วนะครับ บางโซนก็เข้าแล้วนนทบุรีเข้าแล้วนะครับ ภาครัฐไม่ได้ให้การช่วยเหลือครับกทมก็ เนี่ย ยังไม่มีถ้อยแถลงใดๆที่ชัดเจนว่าจะทำอะไรยังไงนะครับมีหน่วยงานหน่วยเคลื่อนที่เร็วในการช่วยเหลือประชาชนยังไงยัง นะครับก็ให้ผจญ นะครับชะตากรรมกันต่อไปก่อน ยังไงอยากให้ประชาชนจำไว้นะครับว่าเรามีรัฐบาล นะครับที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับแล้วก็เป็นข้าราชการเกษียณอายุเก่า มานั่งในตำแหน่งสืบทอดกันมาเนี่ย เขาไม่ได้จบในเรื่องของการบริหารจัดการภาพใหญ่ นะครับของการบริหารจัดการประเทศ นะเขาไม่เคยจบการบริหารองค์กร เขาไม่เคยวางแผนนะครับหรือว่าวางกลยุทธ์นะครับ strategic ต่างๆที่จะช่วยเหลืออย่างเป็นระบบเขาไม่มี plan ไม่มี plan acting plan ก็เลยไม่เกิด นะครับจะพูดจะเขียนจะสัมภาษณ์อะไร มันก็ดูไม่ตรงรูปตรงรอย ยิ่งไปแต่งตั้งที่ปรึกษาที่ล้าหลังอีกประมาณ 10-20 คนที่นั่งอยู่ในห้องของท่านตอนนี้ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเอาพวกนี้มาทำไม มันไม่ได้เกิดประโยชน์ใดๆนะครับ ก็พูดกันจริงๆนะฮะนะครับตอนนี้เนี่ยก็คือภาพข่าวก็คือว่านิพิฏขู่ระวังพังทั้งพรรคโวยอย่าผูกขาด นะครับไม่สิ้นสุด จี้ผู้บริหารเปิดใจรับฟังนะครับก่อนสายโหวตความยุติธรรมคือรากฐานการอยู่ร่วมกัน ประชาธิปัตย์นะครับ พนิชสะท้อนคนรุ่นใหม่เมินประชาธิปัตย์เหตุจุดยืนไม่ชัดนะนิพนธ์อ้อแม่มรอคุยเสียต่อนะครับถ้าลูกนายกอบจ.พัทลุงก่อนเคลียร์ชวนสั่งนะครับให้ส่งไลน์กลุ่มสสไว้ให้คิด นะครับเพื่อไทยซัดไพบูลย์โมเดลครับยึดอำนาจคะแนนเสียงประชาชน นะครับดูถูกชาวบ้านชนน่านจวกยับเลยบิ๊กตู่งุบงิบเจรจาคิงส์เกตยกสมบัติชาติ คิงส์เกตก็คือเรื่องของเหมืองทองอัครา ที่ตอนนี้เนี่ยโดนเข้าไป 70,000 จะใช้ยังไง กำลังจะให้คนนู้นคนนี้เนี่ยเข้ามาสำรวจ นะครับทรัพยากรธรรมชาติของเราโดยยกเซ็นสัญญาให้ 99 ปีนี่กำลังจะขายชาตินะครับรัฐบาลนี้นะครับ ตามกันให้ดีครับอย่าให้พลาดนะฮะ นะครับก็ดาราบอลวินครับปืนลั่นพุ่งกับภาพตายคนบาดเจ็บ ขณะถ่ายทำหนังอเล็กบอลวินครับช็อกปืนประกอบฉากลั่นระหว่างถ่ายทำหนังคาวบอยยุคเรื่อง รัชนะครับในนิวเม็กซิโกสหรัฐอเมริกานะครับฮารีนาฮัสเซนผู้กำกับนั้นถึงกับนะครับ ผู้กำกับภาพสาวถึงกับเสียชีวิตโจซันซ่าผู้กำกับบาดเจ็บผู้กำกับหลายคนมากเลยนะครับก็ ฮารีนาฮัสซินครับเสียชีวิตนะครับอเล็กบอลวินบาดเจ็บนะครับ <coughs> ดารารุ่นใหญ่ให้ปากคำตำรวจนะครับในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็มีเบรนดอนลีลูกชายบรูซลีด้วยให้เข้าปากคำนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น อ่างทองครับเปิดศึกน้ำนะครับโบยทะลักบ้านบิดวางมวยสิงห์บุรีนะครับอุดพนัง ไม่ให้ไหลนะครับก็คืออุดไว้นะครับชาวบ้านก็เลยแบบทะเลาะกันนะครับ แล้วก็โคราชนี่ก็ยังอ่วมทะลักนะครับบ้านหรูกลางตัวเมืองนี่เจ๊งกระบงเลยนะครับค่าซ่อมนี่สำรวจแล้วเนี่ย เล่นเข้าไปเป็นล้านนะครับเจ้าของฟาร์มปลาหมอวุ่นน้ำท่วมปลาลอยไปตามน้ำเสียหายนับแสนกรมชลก็บอกว่าเฝ้าระวังมวลน้ำจากน้ำหนาวเพชรบูรณ์ไหลผ่านชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดไปจบที่อุบลด้วยนะครับแล้วก็อุทัยเริ่มมีน้ำส่งกลิ่นเหม็น นะครับ ก็นี่คือภาพข่าวนะครับภาพข่าวแถลงการค้ามนุษย์นะครับหลอกไปเขมรกักขังนับเดือนอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจว่าหลังจะว่างๆจะมาคุยนะครับเรื่องของปอยเปตนะครับแหล่งพนันนะครับต่างๆนะครับใครที่เคยเดินทางไปก็จะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับรองผบ.ตร.จับกุมกระบวนการค้ามนุษย์2คดีซ้อนจับสาวไทยและสาวจีนทำหน้าที่หาคนงานออกอุบายไปจ้างทำงานร้านอาหารที่กัมพูชาก่อนข่มขู่ให้กักขังโทรศัพท์กลับมาออกอุบายตุ๋นเหยื่อคนไทยนะครับก็ช่วงนี้ลำบากนะครับก็ดิ้นกันโครมครามเพื่อหารายได้ก็ไปโดนก็อีกนะครับก็ยังไงเสีย นะครับหลายเรื่องเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยพปชรนี่มันเซ นะครับภายในก็ ย่ำแย่กันเต็มที่นะครับพรรคกำลังจะ ล่มสลายนะครับ สมาชิกพรรคบรรดาสสที่อยู่ในพรรค มองหน้าแล้วก็คุยกัน ว่าจะเอายังไงกันดีนะครับตอนนี้มันแยกออกเป็น2กวน2ก๊ก นะครับ มีในเรื่องเกี่ยวกับประเด็นของไพบูลย์โมเดลที่ทำให้สสก็กลับมาคิดทบทวนแล้วว่าในการย้ายพรรค นะครับย้ายยังไงไม่ให้ผิดกฎหมาย ย้ายยังไงให้ไปอยู่แล้วสบายใจนะครับกำลังทาบทามวิ่งกันให้วุ่นไปหมดนะครับมีการทาบทามซื้อตัวนะครับเตรียมการใหญ่นะครับในการที่จะเข้าสู่สนามการเลือกตั้งซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันว่า จริงๆแล้วนะครับเราจะได้เลือกตั้งกันวันไหน นะครับใจอยากจะให้มีการยุบองค์กรอิสระทุกนะครับทุกส่วนงานแล้วก็เลือกตั้งใหม่น่าจะดีถ้าปล่อยไปแบบนี้สถานการณ์น้ำมันไม่ได้แบบช่วยเรา ให้อยู่กันได้เลยนะครับชั่วโมงนี้ครับน้ำมันดันไป30กว่าบาทวันนี้ขึ้นอีก เบนซินขึ้นไปอีกทุกอย่าง20สตางค์ ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยไม่มีสมองกลวง นะครับการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องการบริหารประเทศนั้น ห่วยเต็มทีผู้นำประเทศดีกับคว้าใหม่ นะครับโฆษณาความดีของตัวเองทั้งนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ฟังเขาตอนนี้เขาไม่อยากฟังประชาชนไม่อยากฟัง นะครับมีความรู้สึกว่าอยากจะ กลับมาอยู่ในสภาพที่เรียกว่าสู้และหารายได้ให้กับครอบครัว นะครับ หารายได้ให้กับครอบครัวเงินที่ต้องใช้จ่ายลูกๆต้องเรียน นะครับใครที่เรียนจบได้ไปทำงานป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บบริษัทก็เลิกจ้างปิดตัวลงนะครับเหมือนกับหลายที่ในพัทยาขณะนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชั้นดี นะครับแต่ว่าหาของกินหาอะไรก็ยากนะครับแล้วก็ที่นั่งก็ลำบากยากเย็นนะครับมีปัญหาหมดนะครับจะกินจะใช้ ยากครับยากนะฮะแล้วก็คงจะฟื้นยากอีกเช่นกันนะครับที่เตรียมจะเปิดประมาณ17จังหวัดนำร่องเนี่ยผมว่า คำพูดคำนี้ มันเหมือนจะต้องเตรียมการ นะครับผู้ประกอบการที่เขาทำธุรกิจการท่องเที่ยวร้านอาหารเนี่ยเขาก็ต้องเตรียมอย่างน้อยๆก็สตุ้งสตางค์ในการที่จะจัดเตรียมการรีโนเวทนะครับใหม่ นะครับการนำเอา สิ่งที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์สามารถขายได้กลับมาพัฒนาใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันต้องใช้เงินเยอะๆนี่จะไปเอาจากไหน จะสู้อัตราดอกเบี้ยได้หรือไม่และจะใช้ระยะเวลาในการที่จะนะครับรีโนเวทอีกนานเท่าไหร่นะครับพร้อมเปิดแรงงานเอาจากไหน นะฮะ นะครับวัสดุในการทำอาหารพ่อครัวเชฟตอนนี้แตกกันกระจุยวายหมดแล้วครับนะครับกำลังจะปลดนี่ก็เดี๋ยวก็ขึ้นป้ายรับสมัครงานกันเต็มนะครับก็คอยตามนะครับก็ เรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ข่าวโดยทั่วไปเนี่ยก็มีแต่เรื่อง ของการยกเลิกเคอร์ฟิวนะครับที่เป็นการแจ้งมาอย่างด่วนๆของนายกรัฐมนตรีและก็ผอ.นะครับสบคนะ ท่านเป็นผอ.เป็นประธานนะครับ แจ้งมานำร่องมานะครับวันนี้เสียชีวิตจากโคโรนาไวรัสนั้นเหลือเพียงแค่74คนนะครับติดเชื้อ 9,700 นะครับก็ถือว่าลดลงนะครับลดลงมากๆทีเดียวนะครับก็ยังไงเสียวันนี้ก็เป็นวันเสาร์อยากให้ทุกท่านได้ทำใจให้สบายนะครับทำใจให้สบายก็ไม่ต้องไปเครียดอะไรมากนักนะครับ พยายามเข้าวัดเข้าวาทำบุญกัน ไหว้พระกันเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับก็ บิ๊กตู่เซ็นนำร่อง 17 จังหวัดสั่งเลิกเคอร์ฟิวนะครับ กระทรวงพาณิชย์กระทรวงการคลัง นะครับคุยกันหน่อยนะฮะที่ปรึกษานายกคุยกันหน่อยครับว่าภาคธุรกิจเขาตายกันอย่างนี้จะช่วยเขายังไงพยายาม นะครับไม่ใช่ประกาศโครมโครมไม่ต้องประกาศที่ประกาศนะครับแล้วไม่มีอะไรที่ช่วยเหลือเขาเลยเนี่ยมันก็จะตายกันหมด มันก็จะตายกันหมดเป็นข้าราชการระดับสูงเป็นนายทหาร ถ้าลี่อ่านมานั่งการเมืองเป็นระดับนายกรัฐมนตรี ก็เรียกว่าเป็นหัวหมู่ นะครับก็ต้องมีแนวความคิดในเชิงการบริหารที่ทันสมัย ถ้าคิดว่าตัวเองบริหารแล้วมันไม่ทันสมัยมันล้าหลังมันแหลกไปเยอะเนี่ย ไปไม่ได้ก็ถอยครับ ถอย นะครับอย่าฝืน ทุกคนมองดูเห็นนายกทำงานแล้ว ทุกครั้งที่เห็นภาพข่าวนายกจะอยู่กับไมค์ ไม่ได้เห็นนายกอยู่กับ ภาพของการวางกลยุทธ์ ทีมงานที่ให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างชัดเจนเพราะทุกวันนี้หลังนายกแทบจะไม่มีใครเดินอยู่กับท่านแล้วต้องบอกตรงๆคนไม่ดีทำไม่ได้ทำไม่จริงใจทำไม่จริงจัง มันก็จะเป็นสภาพแบบนี้ผู้คนก็จะเริ่มถอยห่างไป นะครับภายในพรรคพปชรเองก็แตกเป็นหลายกลุ่มหลายกวนนะครับไปทางไหนก็เหมือนคลื่นซัดสึนามิซัดไปฝั่งโน้นทีฝั่งนี้ทีจะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือไม่เราก็ตามติดกันต่อในส่วนของพรรคเพื่อไทย ก้าวไกลนะครับที่ถือว่าเป็นแคนดิเดตที่จะเข้ามาทดแทน ผมก็ยังมองดูว่าในส่วนตรงนี้ นะครับใครที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นหัวหน้าร่างกลยุทธ์ต่างๆผมฝากนิดนึงนะครับถ้าคิดว่าจะเอาใจชาวบ้านถ้าคิดว่าจะเอา1คะแนนเสียงที่มีคุณค่า1คะแนนเสียงคือมีคุณค่ามากนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยท่านต้องคิดต้องทำต้องพูดต้องวางกลยุทธ์อะไรบ้าง เกาถูกที่คันของชาวบ้านไหม และที่ออกนโยบายเวลามาหาเสียงเนี่ยทำได้จริงหรือไม่นะครับไม่เอาแต่พูดนะครับไม่เอานะฮะกลยุทธ์ต้องดี เป๊ะๆนะครับถึงจะได้ใจ1คะแนนเสียงตอนนี้ไม่ใช่จะลงให้ใครก็ได้นะครับมีความหมายมากมีความหมายมากต้องบอกอย่างนั้นเลยนะฮะต้องบอกอย่างนั้นเลยมีความหมายมากนะครับมีความหมายมากนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากว่าใครเป็น ส่วนของฝ่ายค้านอยู่ในขณะนี้ผมเข้าใจ นะครับแต่ก็ไม่อยากให้เล่นสมบัติสำนวนอะไรกันเยอะ นะครับแล้วก็ไม่อยากให้มีใครที่เป็น โชว์ว่าเป็นดาวสภาในการที่จะพูดนู่นพูดนี่อะไรก็ได้ประชาชนไม่อยากฟังอะไรพวกนี้ครับประชาชนไม่อยากฟัง สิ่งที่พรรคเก่าเนี่ยทำไว้แต่อยากฟังอะไรที่ใหม่ๆท่านพูดอะไรที่ใหม่ๆเกาถูกที่คันดูแล้วหนทางที่ไปอุโมงค์มันคือแสงสว่างจริงๆไม่ใช่แสงเพลิงนะครับแล้วก็วางกลยุทธ์ให้เราได้เห็นว่า ประเทศชาติมันอยู่สภาพอย่างนี้ เขากู้มาบานขนาดนี้ท่านจะทำยังไง ท่านจะมีวิธีการ หารายได้ นะครับเข้ามาจุนเจือบริหารประเทศอย่างไรท่านจะทำให้ประชาชนไม่อดอยากปากแห้งแบบนี้ได้ยังไง ท่านจะทำยังไงที่นะครับ ทำให้ภาพเศรษฐกิจรวมเนี่ยของประเทศเนี่ยเดินไปได้วันนี้ภาคขนส่งผมเพิ่งเห็นข่าวเมื่อคืนนะครับภาคขนส่งเจ๊งกันนะครับ บริษัทหนึ่ง ที่มีตัวเจขึ้นหน้ารู้สึกว่า ทิ้ง นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งเรียบร้อยน่าจะมีการ ราคาด้วยแล้วก็ น้ำมันพลังงานมันขึ้นด้วยนะครับมันโหนกันไม่ไหวราคาที่ให้บริการกับลูกค้านะครับผู้ใช้บริการนี่คิดเรทหนึ่งแต่น้ำมันไปนี่แล้วโดดไปนี่แล้วนะครับมันก็เลยไปกันไม่ได้นั่นก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในภาพของขนส่งที่เกิดปัญหานะครับของลูกค้าของผู้ซื้อผู้ขายกองก็เป็นภูเขาไม่มีการคัดแยกไม่มีบริษัทขนส่งมารับ แล้วจะไปยังไงล่ะครับก็พังสิครับนะครับนี่คือวันนี้สรุปนะครับข่าวให้ฟังกันในช่วงของวันหยุดวันเสาร์เอาไว้มาคุยกันใหม่ ว่ามีอะไรดีๆเราจะทำกันต่อนะครับยังไงมีคลิปมีอะไรที่สวยๆก็ฝากติดตามด้วยนะครับติดตามรายการริมทาง ชาแนล กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ